สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับกับช่องพรานต๋าย Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาที่คลองเปรมนะครับ วันนี้มาสายวันนี้ผมออกมาเที่ยงเลยนะครับมาถึงหมายก็เที่ยงจะเที่ยงครึ่งแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัวเปล่าครับ ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วครับสองคัน นี่ครับเบ็ดลงที่เรียบร้อยแล้วครับสองคัน เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ย้ายหมายมา เลยวัดเวฬุวันมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาสองตัวนะ ปลานิลตัวน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ปลาขาวนะฮะ แต่เมื่อกี้ก็มีตอดนุบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเฝ้าดูนะครับ วันนี้ผมออกมาก็เที่ยงครึ่งแล้วนะฮะเนี่ย เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลากี่ตัวครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะครับ ก็มีตอดนะครับมีตอดแล้วก็เงียบไปนะแต่มีปลาขึ้นอยู่นะครับ แล้วติดตามชมกันครับ เพื่อนครับเมื่อกี้มีดึงมีดึงตัวนะครับมีดึงไป
มีดึงครับ
แต่วัดมาไม่ติดครับ ผมอยากรู้บ้างเลยว่าปลาอะไร
มั่วครับ หลอนครับ
ดึงสองทีแล้วครับแต่ไม่ได้ตัว เดี๋ยวติดตามดูกันครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันปลาอะไร
ไม่มีปลาเลยหรอครับ เออ มันเป็นรูปขีดซะเนี่ย โอ้ ของเปรมครับ สามแต้มผ่านไป อ๊บ โอ้เห็นน้ำกระจายเลยเฮ้ย อุ้ยเยอะดิพวกค่อยค่อย ค่อยเยอะก่อนให้มันหมดแรงก่อน ให้มันหมดแรงให้มันหมดแรงเออ ตกปาก เป็นใหญ่หน่อยเว้ย
ว่าดูนะดูกล้อง นี่ นี่ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยว บูพาวเวอร์ครับ แต้มที่สี่ เวลากินมันแล้วมั้งเวลาเนี้ยเหรอเฮ้ยใหญ่เว้ย เฮ้ยตัวใหญ่เว้ย เฮ้ยเร็วๆเว้ยเร็วๆเว้ย ใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย เอ๊บ กระโดดกันนะ โอ้ยนี่ใหญ่ค่อยๆใหญ่เว้ยไส้ค่อยๆใหญ่เว้ย ไล่ไซไว้ไล่ไซอยู่เว้ยตุ๊บเลยว่ะ
นี่ครับ ได้มาตัวแล้วครับ หลังจากเพื่อนๆ โหเสียงรถดังมากเลย
Oh no!
เมื่อกี้ก็กินข้าวมาสองทีแล้วนะครับกำลังปั้นเหยื่ออยู่ก็กินเลยนะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้ามากินครับช่วงประมาณบ่ายสามกว่าๆนะฮะ มาติดตามดูว่าผมจะได้กี่ทักกี่ตัวกันนะวันนี้
เฮ้ยใหญ่เว้ย
เริ่มเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ ปักกินหมดหายเลย
ฮะ
กินหายนะ
ปักกินอะไรอะ จะขายอยู่เนี่ย
อ่ะอย่าลึกเลย อ่ะมันลึกด้วย นี่ผลไม้เลย นี่ครับเพื่อนๆ โหผมกำลังตักน้ำอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ปั้นเหยื่อคันนู้นเลย อันนี้กินแล้วครับ ไปครับติดตามชมกันปั๊บไปหน่อย นี่ครับเพื่อนๆปลากินดีเมื่อกี้ลงไปใส่ปลาแล้วครับ รองเท้าขาดเลยครับ รองเท้าขาดเลยนะครับนี่ เท้าขาดเลยโอ้ ถือว่าช่วงประมาณสามโมงนี่สามโมงกว่าๆนี่ปลาเข้าดีนะครับที่นี่นะครับ ถือว่าปลากินดีมาก ก็เดี๋ยวมาติดตามชมครับว่าวันนี้ผมจะได้สักกี่ตัวนะครับ ปลากินแล้วเพื่อนๆปลากินแล้วครับ
เดี๋ยวใหญ่จังเอ้ยโอ้ย
นี่ครับเพื่อนๆ
ไม่ต้องซื้อกับข้าวไปอีกหนึ่งเดือนครับเฮ้ยบูอีกแล้ว นั่นเออบอกกินปลากินว่ะ อ่ะ มึงเชื่อกูแก นี่ตัวนี้อะไรวะ มึงปลุกไอ้นั่นหนักมาดูดูกู
วันนี้ผมก็เอาเบ็ดมาแค่สองคันอีกแล้วนะครับ ผมเบ็ดมาแค่สองคันนะ เสียงรถดังมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะสี่โมงแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ เดี๋ยวสี่โมงนิดๆผมก็จะกลับแล้วนะครับ ก็มาใหม่นี้ได้ประมาณสักสามชั่วโมงได้นะครับมาที่นี่ ผมติดตามชมครับว่าวันนี้ผมได้สักกี่ตัวนะครับ อุ้ยหมดเอาว่ะนะครับเพื่อน บอกว่าเอาเฉย มาหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ
ใหญ่ไหม
ครับนี่ครับ
ไม่เล็กต่อเล็กอะไรเลยเอาลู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  โอ้สวยด้วยหน้าหน้าขาวนะ อยู่ครับอยู่ ตัวน้อยกินทั้งตัวครับอร่อย ทอดกรอบ
นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้วครับ หลังจากเมื่อกี้ก็ปลาเริ่มเข้ามากินแล้วนะครับ ผมจะสู้แค่เหยื่อหมดนะครับเหยื่อเหลือแค่นี้นะ เหยื่อผมเหลือแค่นี้ สู้แค่เหยื่อหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ว่าจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ โอ้โหเสื้อสว่างเว้ย ไม่มีตัวเว้ย ขึ้นบนด้วย
เว้ยอะ
โอ้ยหมาแล้ว หลังเอาเบ็ดมาคันนึงว่ะเบ็ดคันนึง ลอยมาหลายปีทิ้งไว้ล่องเลย เมื่อกี้เพื่อนๆมีสวายขึ้นนะครับมีตัวสวายด้วย แต่ไม่เอาอุปกรณ์มานะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าผมจะเอาเหยื่อมาตกปลาสวายด้วยนะครับ ตอนนี้มาตกแต่ปลาเก็ดนะครับ เมื่อกี้ กินแรงมากครับตัวนี้
แรงนะครับ เยี่ยวอ่ะ ถึงวงคือเด้อเช็ค รถสามศูนย์มาแล้ว
นะครับเพื่อนๆตอนนี้เหยื่อผมก็หมดแล้วนะครับ หมดเลย เมื่อกี้ผมตีไปเพิ่งตีไปสองไม้ครับเอาก้อนโตๆเลยตีไป เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับว่าสองไม้สุดท้ายผมจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ติดตามชมกันครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ปลามานะครับนี่ เดี๋ยวผมมานับตัวนะว่าจะได้กี่ตัวนะ ใช้ปลาเกลือกันเลยนะครับเนี่ย เก้า สิบหกตัวนะครับ ได้สิบหกตัว สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไม่แห้วนะครับมาเมื่อตอนถึงหมายนี้ก็ประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ